เอาบ่ลงระบาดนี่ โอ้ อ่ะพี่น้องครับ มื้อนี้เฮ็ดกินง่ายๆครับ ทอดไข่ วิธีใส่น้ำมันนี่ใส่แบบนี้ ทอดไข่ เอามาเฮ็ดข้างนอกครับ
ครัวหน้าบ้าน
เตาถ่านไฟแห้งนะ กระเทียม หอมไหมเนี่ย จวด เจียวกระเทียมก่อน ให้มันเหลืองๆ หอมๆครับ ไข่หลายคือสิเอาใส่อีกแล้วนะมัน อุ้ย นี่ไง เอานี่ ไข่พี่น้องไข่ จักฟองเลย
ค่ะ
ปาดหาฟอง หาฟอง
ลูกชายเธอก็กินวันละ4 ฟองเรากินแค่ฟองเดียว
พอกับแม่กินฟองหนึ่งกับบ่เบิด
ลูกชายกินหลาย ลูกชายกินหลาย
เอาเบิ่งบาทเนี่ย ซื้อเขากินเนี่ยบ่ธรรมดาเด้ทอดไข่นี่ วิธีการทอด มันหลายโพดบ่
เอา 2 เทื่อ
เอียง หลายโพดมันสิบ่แซ่บเลยสิทอดสองเทื่อเอา
เออ
มันสิบ่งาม บ่แม่นหยังดอก ทอดไข่นี่ก็เป็นเคล็ดบ่ลับคือกันเด้ บ่ได้ทอดโดนสิแซ่บบ่น้อนี่เนาะมันสิเป็นแผ่นบ่ล่ะนี่ฮะ เตาถ่าน
มันสิเป็นไข่คั่วได้บัดนี้
สิเป็นไข่ขั่วหรือสิเป็นทอดไข่ มันสิเป็นไข่เจียวบ่หรือสิเป็นไข่ขั่ว ลองเบิ่งนี่ครับเตาถ่านเร่งไฟบ่ได้มันจังซี่แหละ เอา
ใส่ฟืนเข้าไปเอา
พอ พูดแห้งอยู่กำลังลุก นี่
สูตรเพิ่นนี่จังมันหลายเนาะเจียวไข่ฟองเดียวก็ได้
นี่
<laughs>
นี่
ลีลาเด็ดโพด
พี่ต้องยังจังสีได้ถอดไข่
<laughs>
นี่ นี่ครับ เริ่มสิเป็นไข่เจียวละ บางหันเป็นไข่ขั่ว
แต่เป็นลีลาโพดไว้เจียวไข่ก็ได้
พูด พูด
<laughs>
เบิ่งพี่น้องเบิ่ง เอาลงมา
<chuckles>
มันใหม่ก้นมันหรอบ่
แบ่งครึ่งก่อนก็ได้
นั่น
ถ้าไม่แบ่งครึ่งมันจะแตก
เริ่มงามเลยพี่น้องเอ้ย กะว่าหนามันสุกนี่เฮาค่อยพลิกครับ ข้างล่างมันก็สีเหลืองอุ้ยหุย กะบดีก็สิใหม่ครับพี่น้อง <laughs> หอมนะครับหอมนะ ปึ๊บนี่ เหลืองอุ้ยหุย นี่ สุดยอดอีดีครับพี่น้องเดี๋ยวเอาถาดมาใส่ครับ
นั่นถาดอยู่ข้างล่างค่ะล้างไหมกันขี้ฝุ่นบ่
ล้างให้หน่อย ลงคั่วมาหนาบ้าน เนี่ย เอา เริ่มแล้วพี่น้องเริ่มแล้วหอมเลย อุ๋งอุ๋งมาแล้วอุ๋งอุ๋งมาแล้ว
อง หอมไข่เจียว
อุ๋งอุ๋งหอมไข่เจียว แล้วตัว
เต็มถาดเลย
นี่ เบิ้งฝีมือครับพี่น้อง
<chuckles>
<laughs> งามคือเก่าครับพี่น้องบ้านนี้
ลงกระทะที่สอง
กระทะที่สองกระเทียมแน่จังหน่อย เดี๋ยวนะ